นี่ค่ะ จานอันนี้ ฟันขโมงเลยเย็นมากเพราะว่า แช่ช่องฟิตไว้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องมือวัดความร้อนนะคะว่า แยมของเราเนี่ย ได้ที่หรือยัง ก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ ว่ามันเหนียวมันจะเหนียวหรือเปล่าในขณะที่มันเย็น สำหรับในกรณีคนที่ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เนี่ย ก็เอาแยมที่เราทำเนี่ย นะคะ เพราะแยมที่เราทำเนี่ย น้ำมันจะเห็นไหมคะน้ำมันจะใสๆอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยเพราะมันร้อน แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใส่ในจานที่เราแช่ช่องฟิตเนี่ยมันเย็น ความเย็น กับความร้อนมาเจอกันมันก็นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแยมตัวนี้มันจะเย็น เหนียวเหนียวได้ที่แล้ว โอเค
We build ninety-five story buildings with bathrooms. That's tough construction, not a wall.
นะ
Walls don't have bathrooms, and bathrooms are always tough.
ไม่รู้เห็น ไหม เห็นไหมเวลามันหยดเห็นไหมคะมันจะไม่หยดเป็นน้ำติ๊กติ๊กติ๊ก เห็นไหมคะนี่คือว่าเหนียวแล้ว อืมอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อืมอร่อยอร่อย อืม ตอนนี้เราจะมากรอก กรอกใส่โหลนะคะ กรอกใส่โหลเนี่ยเก็บได้เป็นปีสองปีนะคะเนี่ย
Fine.
โหลพวกนี้เราได้ทำการอ่า ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องฆ่าเชื้อก่อนนะคะถ้าเกิดไม่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในโหล แล้วอาหารที่เราทำเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่นานนะคะ นี่ค่ะ ร้อน แล้วก็ใส่ นี่ค่ะกรอกลงไป โอเคนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะกรอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราฆ่าเชื้อไว้แค่ห้าโหลค่ะสามีฆ่าเชื้อไว้ให้แค่ห้าโหล <laughs> ก็ที่เหลือก็จะใส่
Make sure the side is clean also.
กระปุก
Huh?
ปุ๊บ
You have to make sure that the side is clean. You have to let them know that the side the side of the container.
อันนี้ก็ ต้มฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะคะฝา
Homemade now.
อันนี้เราไม่ต้องปิดแน่นมากค่ะ เอาแค่แบบพอดีพอดี ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ มา ต้มนะ มันจะร้อนมาก ขั้นตอนนี้ดิฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ไอ้ขั้นตอนที่แบบเอาลงมาต้มเนี่ย เราจะต้มแบบนี้ ยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวจะต้มไว้ยี่สิบนาทีนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาออกให้ดู อ่าอันนี้ก็ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ นี่เราก็ จะเอาออก
No need, uh, no need to remove.
โอ้ฮะ ได้ยินเสียงไหมคะ ป๊อกเหมือนหักนิ้วค่ะ
No need to do that. It's time for nothing.
นะ
It's time for nothing. Put there. It's time for nothing. They want. Yes. Yeah, yeah. Only that one is to pop, I guess.
They all pop.
Except that one, yeah.
They all pop inside.
Yeah, but it's,
Two of them pop.
it's not okay though. It's still, no, it's still like, uh, no, no, don't touch that.
Yes. อ่าเสร็จแล้วนะคะสตรอเบอรี่อันนี้จะเป็นอ่า ไอยี่ห้อที่ดิฉันกินอยู่ปกตินะคะ นี่ค่ะสีดูเหมือนจะคล้ำนะคะแต่จริงๆแล้วไม่คล้ำนะเป็นสีแดงสดนี่แหละ แต่เวลามันอยู่ในโหลมันก็เลยดูเหมือนจะเป็นคล้ำแต่เวลาเราเอามาทากับขนมปังอะไรเงี้ยมันก็จะสีแดงสด ก็สรุปแล้วทำได้นะคะ เกือบหกโหลอะค่ะ แต่ปกติแล้วถ้าเกิดอ่าทำจริงๆแล้วมันต้องได้หกโหลละหกโหล ถ้าเกิดดิฉันไม่กินนะคะ ดิฉันกินไปเยอะพอสมควรสตรอเบอรี่ ก็ที่แรกกะไว้ประมาณแค่ประมาณสี่ห้าโหล <laughs> คงจะทำได้ประมาณสี่ห้าโหล แต่พอทำเสร็จแล้วได้ประมาณ เกือบหกโหลเลยนะคะ เนี่ย อย่าครั้งต่อไปถ้าเกิดทำเนี่ย จะไม่กินเลย เก็บมาแล้วก็คือจะทำเลยจะไม่กินเลย คิดว่าคงจะได้หกโหลเต็มๆเลย เนี่ยเหลืออีกนิดนึงอันนี้นะคะ ขวดนี้ก็คือเอาส่วนที่เหลือนะมาใส่ เหลือแค่นิดนึงเนี่ยประมาณขนาดนี้ก็เต็มโหลเนี่ยพอมันใส่มาถึงขอบนี้ละ เหลืออีกนิดนึงก็จะเต็มโหล ก็สรุปแล้วนะคะ ลงทุนไปสองร้อย สองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะคะ อืม ก็ สองร้อยเก้าสิบสี่บาท ถ้าเกิดไปซื้อเขาก็ตกประมาณ โหลละ หนึ่งร้อยประมาณร้อยห้าสิบบาทอะร้อยสี่สิบกว่าบาทร้อยห้าสิบกว่าบาทไม่เกินนั้น แต่เราทำเองแล้วตกแล้วก็คือ อาตีจะได้หกโหลแล้วกันสองร้อย สองร้อยเก้าสิบสี่หารหก ก็ตกแล้วประมาณโหลละสี่สิบเก้าบาทนะคะ ค่ะถือว่าก็ประหยัดเงินไปได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็ประหยัดเงินได้ไปเป็นแบบ หกร้อยหกร้อยกว่าบาทเลยนะคะเนี่ยที่ทำ อย่าครั้งต่อไปเนี่ยดิฉันจะทำอีกอืม แต่ว่าคงไม่ใช่เป็น Strawberry Jam แล้วนะคะจะทำเป็นสตรอเบอรี่สำหรับทำพายนะคะทำขนม ขนมอ่าพายสตรอเบอรี่นะคะ ดิฉันก็จะทำเป็นแบบนี้จะไปซื้อสตรอเบอรี่มาอีกประมาณสักสามกล่องนะคะ สามกล่องก็ตกประมาณอ่าตีซะหกโลกว่าๆก็จะเอามาทำ แบ่งไว้ทำแยม อ่าอีกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ จะเอาไว้ทำอ่าสตรอเบอรี่สำหรับทำขนมพายนะคะ นั้นอ่า ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ